สวัสดีค่ะ ในวันว่างๆของน้องปีใหม่นะคะ น้องปีใหม่ก็ชอบวาดรูปค่ะ วันนี้น้องปีใหม่มีผลงานสวยๆที่วาดเอาไว้มาฝากด้วยกันสามรูปเลยค่ะ ตอนที่วาดน้องปีใหม่ก็ได้บันทึกวิดีโอขั้นตอนการวาดไว้ด้วย มาดูขั้นตอนการวาดกันเลย ตัวละครแรกนะคะ คือแจนกินชูตายหรือแจนคริสไตจากเรื่อง Attack on Titan นะคะ ซึ่งน้องปีใหม่ได้ประยุกต์หน้าตาออกมาตามสไตล์น้องปีใหม่ค่ะเริ่มหล่อแล้วนะคะ น้องกอดอะไรอยู่เนี่ย เสร็จแล้วจ้าหนึ่งรูป อ่ะอ่ะมาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ ตัวละครถัดไปเป็นตัวละครตามจินตนาการค่ะ ซึ่งจะออกมาน่ารักแบ๊วๆนิดนึงค่ะ สีก็จะออกตามธีมสงกรานต์นิดนึง ช่วงนี้กำลังฮิตลายดอกลายมัดย้อมกันเลยสีสันสดใสมากเลยค่ะแอบมีไอศครีมอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ พูดแล้วอยากกินขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปที่สาม ซึ่งเป็นรูปสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะมาในธีมคัพเค้กสีสันสดใส น้องปีใหม่เติมหูเติมหางจนออกมาคล้ายๆกับน้องจิ้งจอกเลยค่ะ กลายเป็นคัพเค้กหน้าจิ้งจอก สงสัยจะเป็นยี่ห้อใหม่นะคะ ช่วงนี้โควิดระบาด ออกไปไหนก็ไม่ได้ ต้องระมัดระวัง อยู่บ้านมาดูน้องปีใหม่วาดรูปเพลินๆกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เติมรายละเอียดอีกเล็กน้อย มีแถมเรนโบว์ให้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมชอบภาคไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกน้องปีใหม่หน่อยนะคะ หนึ่ง สอง หรือ สาม มาโหวตกันเลยค่ะ และน้องปีใหม่จะฝึกวาดภาพอื่นๆมาให้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องปีใหม่ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ